สวัสดีค่ะ เบลล่าราณีแคมเปญค่ะ ร่วมงานกับ Lazada อีกเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้มาในฐานะพรีเซนเตอร์คนแรกของ LazMall ค่ะ ทุกคนอาจจะได้เห็นเบลร่วมงานกับ Lazada ปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะคะ แต่ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ LazMall ค่ะ ตอนแรกทีมงานติดต่อมานะคะ เบลตอบตกลงแทบทันทีเลยค่ะ เพราะว่าเบลนะคะเป็นแฟนของ LazMall ช็อป LazMall อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาน่าเชื่อถือ เพราะเป็นสินค้าแท้ 100% จากแบรนด์ดังนะคะ แถม LazMall มีแบรนด์ให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ แถมช็อปง่ายส่งเร็วส่งฟรีด้วยค่ะ แล้วถ้าอยากคืนสินค้านะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถคืนสินค้าได้ภายใน 15 วันนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองมาช็อป LazMall กันนะคะสำหรับโฆษณาตัวนี้นะคะ พิเศษมากๆค่ะ เพราะระดับ LazMall เนี่ยธรรมดาไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะเบลจะหลุดไปอัพลุคในโลกของ LazMall ค่ะ ภาพสวยมากค่ะทุกคน ถ้าใครอยากดูนะคะ ต้องรอดูในหนังโฆษณาค่ะ และมีฉากเบลเต้นด้วยนะ ดาวน์โหลดแอปแล้วช็อปเลย ค่ะเบลขอฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ แล้วไปช็อปสินค้า LazMall ในแอป Lazada กันเยอะๆนะคะ ไปค่ะ
Lazada.